มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดชื่นมื่น อุ๋ย บุดดาเบลส จูงมือแฟนสาวสวยเข้าประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น เรียกว่าเป็นอีกคู่รักที่ได้คบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ ซึ่งถือได้ว่าได้ฤกษ์ดีสละโสดอีกคนนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มอุ๋ย ณทีเอกวิจิตรหรือว่าอุ๋ย บุดดาเบลสนะคะ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาได้จูงมือแฟนสาวสวยนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย ณ โรงแรมแกรนด์ไฮเอทเอราวัณกรุงเทพค่ะ โดยงานแต่งงานของอุ๋ย บุดดาเบลสนะคะ จัดขึ้นอย่างสวยงาม เรียบหรูดูดี และคู่บ่าวสาวที่ดูเหมาะสมกันมากนะคะ บรรยากาศสดชื่นมื่นอบอวลไปด้วยความรัก และแขกที่สนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานรักให้กับทั้งคู่ และชีวิตคู่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ ซึ่งก็ได้เห็นภาพจากเพื่อนพี่น้องที่ไปร่วมงานได้โพสต์แสดงความยินดีในโซเชียลนะคะ หลังจบงานอุ๋ย บุดดาเบลส เจ้าบ่าวป้ายแดงก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณด้วยอีกครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ